เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับซังเปาลีกับในทางด้านของออฟเฟนไฮม์ครับเป็นในทางด้านของซังเปาลีที่สามารถเก็บชัยชนะเหนือในทางด้านของออฟเฟนไฮม์ไปได้ต้องบอกว่าสำหรับในเมื่อคืนก็สุดมันเช่นกันแล้วก็อีกหลายๆตัวครับสำหรับ signature ในไร่ในสวนตัวอื่นยังคงเต็มกระบุงครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะออกสตาร์ทกันครับที่เวลาสี่ทุ่มสำหรับในด้านของศึกฟุตบอลแชมป์เอ่อพรีเมียร์ลีกนะฮะระหว่างในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนในทางด้านของไบรตันครับผลงานครับต้องบอกได้เลยว่าสำหรับคู่นี้นะฮะน่าสนใจเป็นอย่างมากๆตรงที่ว่าแมนซีเนี่ยนะครับเคยเจอกันมากับในทางด้านของไบรตันนะครับแรกก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดเนี่ยไบรตันชนะแมนซีไปสองประตูต่อหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นวันที่ยี่สิบหกเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสี่เป็นในทางด้านของไบรตันที่แพ้ให้กับในด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับผลงานภาพโดยรวมเนี่ยนะฮะห้านัดหลังสุดสำหรับในด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่าพวกเขาหลุดแพ้ไปถึงสามเกมกันเลยทีเดียวเกมที่แพ้เนี่ยแพ้กับในด้านของเรอัลมาดริดนะครับสามประตูต่อหนึ่งไปแพ้ให้กับริเวอร์ สองศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยนะครับแพ้เอ่อแพ้ให้กับในด้านของ Nottingham Forest นะฮะเพราะฉะนั้นครับด้วยโมเมนตัมวันนี้เรายังคงมองว่าไบรตันห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเขาเก็บชัยชนะไปถึงสี่เกมหลุดเสมอกับนิวคาสเซิลแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะครับในการวางตัวหรือว่าในการเดิน press สำหรับในด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ปล่อยให้ไบรตันมาเก็บสามแต้มแน่นอนครับในบ้านของตัวเองครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับยึดใจไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะสวยงามครับและต้องบอกได้เลยว่าสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับซึ่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเยอะจริงๆนะฮะในไร่ในสวนเนี่ยเรายังคงจัดแล้วก็รวมไปถึงในด้านของสี่สิบห้านาทีมีให้เห็นหนึ่งกระบุงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเปิดใจเดี๋ยวตามไปแล้วกันนะครับในในโกดังฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้ครับยังมีอีกหนึ่งคู่ก็คือในด้านของลาลิกาสเปนบียาเรลต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันสำหรับในทางด้านของศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับบียาเรลจัดอยู่ในอันดับห้าของตารางครับส่วนในด้านของเรอัลมาดริดจัดอยู่ในอันดับที่สองของตารางครับและก็ต้องบอกได้เลยว่าผลงานในการเคยเจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยวันที่หกเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสี่เป็นในทางด้านของเรอัลมาดริดที่ชนะในด้านของบียาเรลไปสองประตูต่อศูนย์ฟอร์มห้านัดหลังสุดสำหรับในด้านของเรอัลมาดริดต้องบอกว่าหลุดเสมอนะฮะหลุดแพ้ไปสองเกมนะครับแล้วก็เก็บชัยมา เก็บชัยมา สาม เกม ส่วนเบียริวเนี่ยนะครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยชนะมา สอง เกม แล้วก็เสมอไป สาม เกม เพราะฉะนั้นครับมุมมองวันนี้ครับยังมองว่าอันเชลลอตติน่าจะใช้ตัวผู้เล่นให้มีประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะเก็บ สาม แต้มจากเบียริวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ยึดใจไปที่เรอัลมาดริดครับนี่คือ สอง ตัวครับที่จัดไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรอัลมาดริดไม่ต้องไปคิดมากนะครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็สวนไปนะฮะเอาและต้องบอกว่าใครยังไม่ได้เดินทางมาหาผมพร้อมรับพัดลม รวมไปถึงเสื้อกีฬาครับและต้องบอกได้เลยโปรโมชั่นอีกเยอะแยะมากมายจริงๆครับเพราะฉะนั้นมาเจอกัน @zt เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปเจอกันแน่นอนครับ